คุณรู้กฎกติกาฟุตบอลหรือเปล่า
โอ้โหผมเล่นเป็นประจำเลยครับฟุตบอลเนี่ยชอบมากเลยนะครับ
ลูกออกหลัง
ออกหลังก็เรียกลูก corner
ออกข้าง
ออกข้างเรียกลูกทุ่ม
ก่อนทุ่ม
ก่อนทุ่มก็หกโมงที่ไอ้ควาย
เหรอ
<laughs>
<laughs> ถ้างั้นผมอยากทายปัญหากับท่านเหลือเกิน
โอ้ยเชิญเลยครับผมรอนานแล้วครับ
ครับ
<laughs> เชิญเลย
คุณสันครับ
ครับ
ผมอยากจะทราบว่าวัดอะไรไม่มีพระอยู่
วัดร้าง
ไม่ใช่ครับวัดสายตาประกอบแว่น วัดอะไรไม่มีพระอยู่
วัดสายตาประกอบแว่น
วัดที่ดิน
เออโอ้
วัดอะไรไม่มีพระอยู่
วัดที่ดิน
วัดรอบเอว
เอ๊ะ
ผมมีแค่นี้
อ่ะผมก็มีปัญหาเหมือนกัน
เอาทายมา
พระอะไรมองไม่เห็น
พระอภิริหาร
พระแอบ พระอะไรมองไม่เห็น
พระแอบ
พระตาบอด ง่วย
สงอะไรอยู่ในวัด
ฮานี่ สงน้ำพระ
ว่าไอ้สงสัยหัวเทียนบอด
เออ
ปลาอะไรใหญ่ที่สุด
ปาวาน
ปลาจีนบุรีปลาอะไรใหญ่ที่สุด
ปลาจินบุรี
ปลาลีด
อะไรใหญ่กว่าปารีส
ไม่มี
ปารีสชุบแป้งทอด ง่วย
อะไรใหญ่กว่าปลาลีดชุบแป้งทอด
ไม่มี
กระทะทอดปลาลีด
โอ้อะไรใหญ่กว่ากระทะทอดปารีส
ไม่มี
รถบรรทุกกระทะ
อะไรใหญ่กว่ารถทุกกระทะ
ไม่มี
ลานจอดรถ
อะไรใหญ่กว่าลานจอดรถ
ไม่มี
ผ้าคลุมลาน
โอ้ด้ามนะครับนี่
ขอโทษครับคุณยื่นทางนี้ให้กูครับ
ครับคนย่นครับ
ครับขอโทษครับ
ผมอยากจะทราบว่า
เฮ้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกและอะไร
หก
อืม
หกแล้วก็เช็ดสิครับเช็ดเลยครับเออนี่
ถูกสิครับ ปลาอะไรควายงง
เออฮะ
ปลาอะไรควายงง
ปลาซิว ปลาซิว ปลาซิว
เอาละไม่ขำก็ให้มันรู้ไป